เพราะทุกที่ที่เราอยู่ คือ บ้านของเรา ธนาคารแห่งประเทศไทยมีหน้าที่ในการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างยั่งยืน โดยทำหน้าที่เฝ้าระวัง สังเกตการความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจต่างๆ เช่นอัตราการว่างงาน ดุลการชำระเงิน ระดับหนี้ต่างประเทศ อัตราแลกเปลี่ยน และอัตราเงินเฟ้อ และส่งสัญญาณเตือนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เมื่อพบความผิดปกติเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบเศรษฐกิจในภาพรวมเกิดความเสียหาย
หน้าที่ทั้งหมดเนี่ย หนูคงจะมองไม่เห็น
คุณพ่อครับ งานของแบงค์ชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยนะครับพ่อ
เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนของไทย ถ้าคุณปรารถนาชีวิตที่สมบูรณ์แบบ My Ozone เขาใหญ่คือคำตอบของคุณ My Ozone โครงการที่พักอาศัยบนทำเลที่ดีที่สุดของเขาใหญ่ ภายใต้แนวคิด สุขภาพดี เริ่มต้นที่อากาศ อาหาร อารมณ์ อโรคยา และการออกกำลัง ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ทุกสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมดนี้ พร้อมอยู่ในมือคุณแล้ว My Ozone เขาใหญ่ ความสมบูรณ์แบบของการใช้ชีวิตในมือคุณ